ค่ารักษาพยาบาลแบบมี OPD กับ IPD เนี่ยมันต่างกันอย่างไร อืมบอสออนก็เป็นคนหนึ่งที่สงสัยเหมือนกันเนาะตอนแรกๆเลยที่ด้วยความที่เรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต เราก็อยากจะให้คนอื่นเขาได้เห็นประโยชน์ในเรื่องของประกันชีวิตเหมือนอย่างเราเนาะอย่างน้อยๆคนเราตอนมันต้องมีเจ็บมีป่วยแล้วก็มีจากนะอันเนี้ยซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เจ็บน้อยไม่เท่าไหร่แต่จากไปนี่สินะคะ เรื่องใหญ่เลยเนาะทีนี้มาว่ากันด้วย OPD คืออะไร OPD นั่นคือการที่เราเจ็บเล็กเจ็บน้อย หรือพูดง่ายๆเป็นผู้ป่วยนอกเนาะเวลาเราไปซื้อค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาสุขภาพเนี่ยเราก็ต้องถามเขาว่ามี OPD ไหมคะแผนนี้ OPD คือผู้ป่วยนอกคือไม่เจ็บเยอะคือเจ็บเล็กๆน้อยๆไอ <laughs> กระดอกกระแดกนะคะเออหรือไม่ต้องถึงขั้นรอดูอาการเนี่ยคือไปรับยาแล้วกลับอันนี้เรียกว่า OPD นะคะคือการเป็นผู้ป่วยนอกถามว่าเฮ้ยแล้วมีไว้ดีไหมสำหรับ OPD ซื้อไว้ดีไหมวันนี้มีดีกว่าไม่มีโอเคไหมคะอย่างน้อยๆนะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจ็บมากเจ็บน้อยนะถึงแม้ว่าเราจะคิดว่ามันเจ็บน้อยสำหรับเรา แต่มันอาจจะเป็นเชื่อมไปเจ็บมากก็ได้ ซึ่งจะเชื่อมไปเรื่องของ IPD นะคะ IPD คือการเป็นผู้ป่วยในนะนั่นคือการที่อยู่โรงพยาบาลนอนพักจนเลยหกชั่วโมงไปแล้วถือว่าเป็น IPD นั่นก็คือเป็นผู้ป่วยในมีการพักรักษาตัวเข้าน้ำเกลือเข้าผ่าตัดนะจะได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอย่างดีนะจากสถานพยาบาลแห่งนั้นถ้าเกิดว่าเรามีประกันสุขภาพส่วนบุคคลเนาะอันเนี้ย IPD คือผู้ป่วยในนะมีการพักนอนพักรักษาตัวข้างในนั้นก็จะแยกไปสำหรับใครที่มีประกันสุขภาพก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นค่าแพทย์ค่าพยาบาลค่าผ่าตัดค่าชดเชยรายวันอันนี้ก็มีแยกให้ต่างหากเลยค่ากับข้าวค่าอาหารนะก็จะมีตารางในการที่เขียนออกมาให้กับเราเนาะแล้วถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าอยากได้ทั้ง OPD กับ IPD ในแผนประกันแบบเดียวเนี่ยทำได้ไหมได้นะคะก็ศึกษาแบบประกันให้ดีนะคะว่าเอ้ยเขาคุ้มครองในเรื่องผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD เนี่ยไปแล้วกลับเนี่ยเท่าไหร่ต่อปีหรือต่อครั้งหรือการเป็นผู้ป่วยใน IPD นะนอนพักรักษาตัวให้ความคุ้มครองเท่าไหร่ในแผนนี้ครอบคลุมไปถึงเรื่องผู้ป่วยนอกด้วยได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรารอดูอาการตัวเองว่าเราเป็นแบบว่าเจ็บมากเจ็บน้อยหรือเจ็บหนักจึงไปหาหมอเลือกแผนประกันที่ครอบคลุมกับเรานะคะวันนี้นะมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีอยากรู้เรื่องประกันติดขัดเรื่องประกันเรื่องไหนเม้นไว้ใต้โพสต์บอกบอสออนมันนี่โค้ดได้นะคะบอสออนสอนประกัน